ความเดิมในตอนที่แล้ว หลังจากที่เราได้ทำความรู้จักกับทนายปากมาก อย่างพักชางโฮ ทนายสุดกากที่มีอัตราการชนะที่ต่ำเตี้ยเรียดินอย่างเป็นทางการ ก็เรียกได้ว่าหลังจากที่เขาได้เข้ามาพัวพันกับคดีการตายของหมอซอครับ ชีวิตของเขาก็จำต้องเปลี่ยนไปตลอดกาลเมื่อทุกคนก็ต่างกล่าวหาว่าเขาคนนี้คือ Big Mouth ครับ อาชญากรตัวเป้งอันดับหนึ่งของประเทศเกาหลี ที่ได้ก่อคดีความวุ่นวายไว้ต่างๆ นานาไว้ทั่วทั้งประเทศ ซึ่งในตอนแรกเนี่ยพระเอกของเราก็ไม่ค่อยจะยอมรับเท่าไหร่หรอก ว่าเขานั้นคือ Big Mouth ตัวจริงครับทว่าหลังๆการที่พระเอกได้กลายเป็น Big Mouth มันกลับทำให้ชีวิตของเขาในคุกครับ ดีขึ้นทันตาเห็น และเมื่อเขาสามารถพิสูจน์ให้กับทุกคนได้เห็นว่าเขานั้นคือ Big Mouth ตัวจริง ก็เลยทำให้มีแต่คนเคารพและเกรงกลัวในตัวของเขาเป็นอย่างมาก ไม่ว่าจะเป็นคนในคุกครับ หรือว่าผู้คุมเองก็ตาม จนเราคนดูก็ยังแอบคิดไม่ตก หรือว่าพระเอกแม่งจะเป็น Big Mouth ตัวจริงกันแน่วะนี่พอเรียกได้ว่าเขาครับสามารถสวมรอยอาชญากรคนนี้ได้อย่างเนียนกริบทว่าปัญหาในตอนนี้เลยก็คือ เมียของพระเอกสิครับ หลังจากที่เธอรู้ความจริงว่าพระเอกสามารถพิสูจน์ตัวเองได้แล้วว่าคือ Big Mouth ตัวจริงเนี่ย เธอนั้นก็รับไม่ได้อย่างแรง และถ้าพระเอกไม่สามารถอธิบายทุกอย่างให้กับเธอได้เข้าใจได้ ทุกอย่างครับก็จบเหมือนกัน สวัสดีครับผมมอโบ ทุกคนกำลังจะได้ฟัง สรุปในเรื่องซีรีส์เรื่องใหม่จากทาง Disney Plus อย่างเรื่อง Big Mouth เป็นทนายไม่รุ่ง มุ่งเป็นโจรเลยละกัน ใน EP ที่ 6 กันแล้วครับ ใครที่ยังไม่ดู EP ก่อนหน้า ให้กดกลับไปดูก่อนที่ลิงก์ใต้คลิปสำหรับเพื่อนคนไหนชื่นชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์กับแอดมินคนละ1ไลค์เป็นกำลังใจให้หน่อยนะครับ และถ้าทุกคนพร้อมกันแล้ว ไปฟังได้นะครับ นางได้เปิดเรื่องขึ้นมาที่นางเอกกำลังสับสนอย่างหนักเรื่องของพระเอก หลังจากที่รับรู้แล้วว่าเขาคนนี้คือ Big Mouth ตัวจริง พ่อของนางเอกก็เลยพูดเตือนสติเธอไปว่า แกคงไม่ได้เชื่อที่นายกชเวพูดทุกอย่างใช่ไหมเนี่ย นางเอกที่กำลังสับสนกับพระเอกอยู่ จึงตอบกลับพ่อไปว่า มีคนตายในคุกเพราะว่าชางโฮเลยนะพ่อ แถมยังมีเงินมาจ่ายหนี้ของพวกเราหลายร้อยล้านอีกต่างหาก มันก็เลยทำให้เธอตัดสินใจได้อย่างไม่ยากครับ ว่าจะเดินทางไปหาพระเอกในวันรุ่งขึ้น เพื่อคุยกับเขาเรื่องนี้ให้เข้าใจในเช้าวันต่อมาครับพัสดีก็ได้ประกาศว่า วันนี้จะมีอาสาสมัครเดินทางเข้ามาที่ทัณฑสถานแห่งนี้ และขอความร่วมมือของนักโทษทุกคนครับ ให้ทำตัวดีๆ เพราะถ้าใครทำตัวไม่ดีแล้วล่ะก็จะถูกขังเดี่ยวครับเป็นเวลา1เดือนเต็มๆนางเอกที่จะเข้าร่วมอาสาในวันนี้ด้วย ก็ดันใจลอยครับผอ.จูฮีก็เลยเดินเข้ามาทักเธอ ก่อนที่ภรรยาของกงจีฮุนครับจะเดินเข้ามาเหน็บแนมจูฮีว่าเป็นภรรยาของนายกชเวนี่ลำบากใช่เล่นเลยนะเนี่ย ส่วนเธอมาถ่ายรูปที่นี่เพื่อเอาหน้าเล็กน้อยก็เท่านั้น นางเอกในตอนนี้ครับได้ย้อนคิดถึงเรื่องราวที่ผ่านมา ทั้งเรื่องที่นายกชเวกับกงจีฮุนบอกกับเธอว่าพระเอกนั้นคือ Big Mouth ตัวจริง และสับสนที่พระเอกเคยบอกกับเธอเหมือนกัน ว่าเขาเพียงแค่เล่นละครตบตาไป เพื่อให้ตัวเองนั้นรอดตายในคุกก็เท่านั้น ขอให้เธอเชื่อใจของเขาก็พอ แต่มันก็ยังทำให้นางเอกไม่เข้าใจอยู่ดีครับ ว่าพระเอกรู้รายชื่อขี้ยาพวกนั้นมาได้ยังไง ทั้งที่รายชื่อพวกนั้นที่ผอ.ชเวให้ไปตั้งแต่แรกเนี่ยมันเป็นของปลอมนี่นะหรือว่าพระเอกของเราจะเป็น Big Mouth ตัวจริงกันแน่และถ้าเป็นแบบนั้นจริงนางเอกจะทำอย่างไรต่อไปกับอนาคตตัวเองดีอาสาสมัครพยาบาลครับได้เดินทางมาที่ทัณฑสถานเป็นที่เรียบร้อยนักโทษแต่ละคนได้ให้การต้อนรับอาสาสมัครที่นี่เป็นอย่างดีนางเอกที่ได้มาถึงก็ไม่รอช้าสิครับได้ขอให้ผู้คุมคนหนึ่งในการเข้าพบนักโทษคนหนึ่งเป็นการส่วนตัวจะได้เป้าแต่เขากลับปฏิเสธอย่างไร้เยื่อใยแต่พอผู้คุมคนนั้นได้มองหน้านางเอกชัดๆขึ้นมาแล้วก็ดันนึกขึ้นได้ครับว่าเธอคนนี้คือภรรยาของ Big Mouth นี่นะเขาจึงได้พาเธอครับเดินทางมาหาพระเอกเพื่อบอกว่านางเอกนั้นคืออาสาสมัครที่มาที่คุกแห่งนี้พระเอกก็เลยจัดการครับเสริมหล่ออย่างเต็มที่อาบน้ำแต่งตัวเซ็ตผมอย่างเท่เพื่อมาเจอกับเธอในวันนี้ให้ได้แต่เขาครับก็ต้องมาเจอเข้ากับพวก VIP ซึ่งพระเอกของเราในตอนนี้ค่อนข้างกร่างสุดๆเลยใช้อำนาจให้ลูกน้องครับเข้ามาขัง VIP ทั้ง3คนนี้เอาไว้ในห้องเก็บของครับอย่างเจ็บแสบเลยก็ว่าได้และผู้คุมก็บอกกับพระเอกไปว่าภรรยาของหมอฮันครับหนึ่งในนักโทษ VIP ก็มาเป็นอาสาสมัครในวันนี้ด้วยเช่นกันพระเอกจึงคิดแผนอะไรบางอย่างออกและให้มีการปล่อยตัวหมอฮันออกมาเพียงแค่คนเดียวในตอนนี้ก็เลยกลายเป็นว่า VIP แต่ละคนก็เริ่มแตกคอกันในทันทีครับที่เห็นว่าหมอฮันได้รับสิทธิพิเศษนั้นเพียงแค่คนเดียวและคิดว่าหมอฮันคนนี้ต้องสมรู้ร่วมคิดกับ Big Mouth เพื่อหักหลังกันเองเป็นแน่ตัดภาพมาที่นักโทษครับได้เข้ามาหาอาสาสมัครกันอย่างคับคั่งแถมยังกล่าวสวัสดีนางเอกกันแบบนอบน้อมครับเล่นเอาเจ้าหน้าที่ทุกคนที่มาอาสาครับไม่พอใจกันเป็นแถบพร้อมกระดูนางเอกว่าทำตัวหน้าขายขี้หน้าจริงๆซึ่งผู้คุมก็ได้เข้ามาขอโทษนางเอกครับที่ไม่รู้ว่าเธอเป็นใครก็เลยปฏิเสธไปในตอนแรกแต่ในตอนนี้เขาก็อนุญาตให้เธอได้เยี่ยมกับพระเอกได้ตามปกติซึ่งผอ.จูฮีก็เห็นด้วยนะครับบอกให้เธอไปเยี่ยมพระเอกในตอนนี้เลยจะดีกว่าก่อนที่เรื่องราวมันจะวุ่นวายไปมากกว่านี้ผู้คุมครับได้พาตัวของนางเอกมาหาพระเอกในห้อง VIP ที่มันก็สุดแสนจะหรูหราหมาเห่าราวกับว่าที่นี่นั้นไม่ใช่คุกนางเอกจ้องมองหน้าพระเอกด้วยความสงสัยอะไรหลายๆอย่างเธอจึงยื่นคำขาดกับเขาไปว่าถ้าโกหกเธอแม้แต่ครั้งเดียวเราจบกันในทันทีซึ่งเธอก็ถามพระเอกไปตรงๆนะครับว่าเขาคือ Big Mouth ตัวจริงใช่ไหมโกหกเธอมาโดยตลอดอย่างนั้นหรอซึ่งพระเอกก็ไม่ยอมตอบครับเพราะรู้ว่าในห้องนี้นั้นมีกล้องวงจรปิดที่พัสดีแอบมองดูเขาตลอดเวลาและแน่นอนครับได้ยินเสียงอีกด้วยพระเอกจึงจัดการพาตัวนางเอกครับมาที่นอกสนามหญ้าเพราะว่าที่นี่นั้นห่างไกลจากกล้องวงจรปิดและได้เริ่มต้นการเล่าเรื่องในวันนั้นให้กับนางเอกได้ฟังว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับเขากันแน่เพราะว่าหลังจากที่เขาได้รับรายชื่อขี้ยาพวกนั้นจากนายกชเวมาแล้วก็เกิดเรื่องแปลกๆขึ้นคือเขาครับถูกนักโทษคนหนึ่งจับคลุมหัวมาพร้อมกับดมยาสลบแล้วก็ถูกเจอรี่ครับปลุกจนสะดุ้งตื่นขึ้นมากว่าที่เขาจะรู้ตัวอีกทีนั้นใบรายชื่อก็ถูกเปลี่ยนไปอีกใบเป็นที่เรียบร้อยละซึ่งในใบนั้นก็เป็นไพ่บางอย่างที่ได้เขียนรายชื่อขี้ยาที่ถูกต้องไว้บนนั้นเป็นที่เรียบร้อยก่อนที่ตัวของเขาครับจะเดินทางไปถามความหมายไพ่กับโนแบ็กที่เป็นนักดูดวงว่าไพ่ใบนั้นมีความหมายว่าอย่างไรโนแบ็กจึงบอกกับพระเอกไปว่ามันหมายถึงการเริ่มใหม่แต่นางเอกก็ยังคงไม่เข้าใจอยู่ดีครับว่าพระเอกจะมั่นใจได้อย่างไร ว่าชื่อบนไพ่ใบนั้นคือขี้ยาตัวจริง พระเอกจึงบอกกลับไปว่าสัญลักษณ์หลังไพ่ใบนั้นครับเขาเคยเห็นมันมาก่อนในวันที่ชายคนหนึ่งในคุกครับถูกแขวนในห้องขังเดี่ยวจนตายมันก็เลยทำให้เขาคิดว่าคนที่จัดการเรื่องนี้คือ Big Mouth ตัวจริงเป็นแน่มันทำให้เขาคิดหนักครับว่าควรจะเลือกรายชื่อจากนายกหรือว่าชื่อจากไพ่ใบนั้นกันแน่แต่วินาทีแรกที่พระเอกได้เห็นหน้านายกวิ่งหน้าตั้งมาหาตนเขาก็รู้ในทันทีครับว่าต้องเกิดเรื่องบางอย่างขึ้นเป็นแน่นอนและคิดว่ารายชื่อบนไพ่นั้นต้องเป็นของจริงอะไรแบบนี้แถมเหตุการณ์ในตอนที่ปีเตอร์ฮงตายเขาก็รู้อยู่ก่อนหน้าแล้วครับเพราะว่ามีใครบางคนส่งไพ่เดทมาให้เขาก่อนจะไปเจอกับอัยการมันก็เลยทำให้นางเอกเข้าใจทันทีครับว่าคนที่อยู่เบื้องหลังนี้ต้องเป็น Big Mouth ตัวจริงอย่างแน่นอนคำถามที่สำคัญที่สุดในตอนนี้ก็คือใครกันล่ะที่คือ Big Mouth ตัวจริงกันแน่บอกเลยครับต้องเป็นคนที่เราต่างคิดไม่ถึงกันอย่างแน่นอนส่วนสาเหตุการตายของหมอซอครับก็มีคนส่งไพ่การพิพากษามาให้กับพระเอกซึ่งมันก็หมายความว่าอยากให้เขาเปิดโปงเรื่องที่มีคนฆ่าหมอซอและที่เขาต้องทำถึงขนาดนี้ก็เป็นเพราะว่าถ้าบอกความจริงไปเขาก็หมดประโยชน์และ Big Mouth ตัวจริงอาจจะจัดการฆ่าพระเอกทิ้งเมื่อไหร่ก็ได้ที่เขาต้องการแต่พระเอกในตอนนี้ครับก็วางแผนในการตลบหลังไอ้ Big Mouth นี่อยู่แล้วเหตุการณ์ก็ได้ย้อนกลับไปในวันที่พระเอกติดป้ายประกาศให้นักโทษแต่ละคนเดินทางมาสารภาพบาปที่โบสถ์เพื่อเป็นการบอกเป็นนัยๆว่าเขาต้องการจะเจอกับ Big Mouth ตัวจริงโดยการส่งข้อความบอกเขาไปว่าพระเอกจะสู้เองครับถ้ามันให้อาวุธที่จำเป็นจน Big Mouth ตัวจริงก็ได้ตอบกลับพระเอกไปว่าไพ่ผู้วิเศษครับที่เป็นการบอกเป็นนัยๆว่ามันยอมรับในฝีมือของเขาแล้วและทำให้มันรับติดกับดักพระเอกเพื่อทำให้เขาสามารถตามหาว่ามันคนนั้นคือใครกันแน่นางเอกในตอนนี้ก็เลยเข้าใจพระเอกมากยิ่งขึ้นครับว่าทุกอย่างที่เขาทำไปนั้นก็เพราะว่าพระเอกไม่ใช่ Big Mouth ตัวจริงอย่างแน่นอนเธอก็เลยรู้สึกใจชื้นขึ้นมาบ้างและตั้งใจว่าจะออกตามหางานวิจัยของหมอซอเพื่อมันมาช่วยพระเอกออกจากคุกแห่งนี้ให้ได้และเธอได้ขอโทษเขาครับที่ไม่กี่วันที่ผ่านมานางเอกด้ามืดตามัวครับคิดว่าพระเอกเป็น Big Mouth อยู่ตั้งนานในตอนนี้เธอเข้าใจพระเอกทุกอย่างแล้วทั้งคู่เลยสวมกอดกันครับด้วยความรักความผูกพันก่อนที่ตัวเธอจะกลับมาทำงานอาสาตามปกติซึ่งนางเอกในตอนนี้ก็ได้เหลือบไปเห็นว่าหัวหน้าพยาบาลมันเอาอีกแล้วครับคือหัวหน้าพยาบาลคนนั้นได้แอบเจาะเลือดตัวอย่างของนักโทษแยกเอาไว้อย่างผิดปกติซึ่งมันก็เลยทำให้เธอคิดไม่ตกครับว่าหัวหน้าพยาบาลจะทำแบบนั้นไปเพื่ออะไรตัดภาพกลับมาที่ผู้คุมได้พาตัวของภรรยาของหมอฮันครับไปพบกับเขาเป็นการส่วนตัวที่เป็นนักโทษ VIP อยู่ที่นี่แต่ก็ดูเหมือนว่าเธอคนนี้จะกลัวสามีตัวเองมากๆเพราะว่าเขาทำตัวน่ารังเกียจหื่นกามจนเธอครับโดนตบไปที่หน้าอย่างจังมันก็เลยทำให้คนดูอย่างเราได้รู้ว่าหมอฮันนั้นมีจิตใจที่ไม่ปกติเป็นไบโพล่าอะไรแบบนั้นแถมเขายังโมโหง่ายทำร้ายเธออย่างหนักและคิดว่าเธอนั้นไปมีชู้จนหมอฮันก็ได้บอกกับเธอไปว่าเดี๋ยวเขาก็ได้ออกจากคุกนี้แล้วและเมื่อถึงตอนนั้นครับเธอได้ซวยอย่างแน่นอนมันก็เลยทำให้ภรรยาตกใจเป็นอย่างมากและไม่ happy กับการมาเยี่ยมสามีในครั้งนี้เลยแถมยังโกรธแค้นเขาอีกต่างหากครับที่กำลังจะออกจากคุกแล้วในเร็ววันนี้พระเอกครับได้มาทานข้าวตามปกติโดยที่นักโทษคนอื่นก็ทำความเคารพเขาเป็นอย่างดีซึ่งพระเอกก็ได้พูดถึงประวัติของพยาบาลแต่ละคนราวกับว่า Big Mouth คนนี้ รู้ดีเกี่ยวกับพวกเธออยู่มากๆและได้บอกกับหัวหน้าพยาบาลว่าสามีของเธอนั้นก็อยู่ในคุกนี่นะอย่าใจร้ายกับเมียของฉันนักเลยหัวอกเดียวกันแท้ๆมันก็เลยทำให้ตัวของนางเอกครับรู้สึกดีมากๆที่คนรอบตัวที่เคยร้ายกับเธอในตอนแรกโดนพระเอกจัดการแบบนี้ซึ่งในขณะที่นางเอกกับภรรยาหมอฮันออกมาทิ้งขยะด้วยกันเนี่ยเมียหมอฮันก็ได้มีท่าทางปวดท้องขึ้นมาแบบผิดปกติและนางเอกก็ได้เหลือบไปเห็นรอยฟกช้ำที่คอของเธอก็เลยรู้ในทันทีครับว่าเมียหมอฮันนั้นต้องโดนสามีทำร้ายมาเป็นแน่โดยนางเอกได้พยายามให้ความช่วยเหลือครับโดยให้เธอครับโทรไปแจ้งเหตุเหยื่อความรุนแรงในครอบครัวแต่เมียหมอฮันก็ตอบกลับนางเอกมาอย่างเจ็บแสบว่าเอาผัวตัวเองให้รอดก่อนเถอะก่อนจะมาช่วยเหลือคนอื่นแบบนี้เนี่ยจะไปไหนก็ไปไปไม่ต้องมายุ่งตัดภาพกลับมาที่นายกชเวครับที่ได้เดินทางมาแข่งยิงนกกับกงจีฮุนเป็นการส่วนตัวซึ่งก็ดูเหมือนว่ากงจีฮุนนั้นจะมีฝีมือที่กากมากๆจนพานหงุดหงิดไปซะหมดแล้วนายท่านที่กงจีฮุนเคารพก็ได้เดินเข้ามาก็เลยทำให้เขาโดนท่านดุอย่างหนักครับเพราะว่าดูเหมือนว่าท่านคนนี้จะชื่นชอบในตัวนายกชเวมากๆจนทำให้กงจีฮุนนั้นแค้นนายกขึ้นไปอีกว่าทำไมท่านต้องหักหน้าเขาแบบนี้ด้วยซึ่งจีฮุนก็ไม่ลืมครับได้ขอร้องให้ท่านช่วยประกันตัวนักโทษ VIP พวกนั้นออกมาจากคุกจะได้เป้าแต่ว่าท่านครับก็ไม่ตบปากรับคำเพราะว่าเขาไม่ลงรอยกับผู้พิพากษาคนนั้นอยู่แล้วแต่นายกชเวก็ได้เอ่ยขึ้นมาว่าเดี๋ยวเขาจะไปคุยกับผู้พิพากษาคนนั้นให้เองเพราะว่าสนิทกันมาตั้งแต่สมัยเรียนมหาลัยเรียกได้ว่ากงจีฮุนในตอนนี้โดนหักหน้าอย่างหนักครับจึงเก็บความโกรธแค้นนั้นเอาไว้ในใจและหาโอกาสในการทำลายนายกชเวลงให้ได้จะได้เป็นการดึงเขาครับลงโคลนตมให้ได้ในสักวันในวันนั้นเองครับนางเอกได้รับสายจากญาติคนไข้ชั้น7คนนั้นว่าเธอรู้ครับว่างานวิจัยของหมอซอนั้นอยู่ที่ไหนแต่กลับไม่ยอมบอกและก็ยังเล่นลิ้นว่าในตอนนี้เธอร้อนเงินมากๆจึงรีดไถเงินจากนางเอกสิครับและผู้หญิงคนนั้นครับก็เลยบอกข้อมูลบางอย่างว่างานวิจัยของหมอซอนั้นอยู่ในสร้อยไม้กางเขนแต่ยังไม่ทันที่เธอจะบอกว่าสร้อยที่ว่านั้นอยู่กับใครญาติคนไข้ชั้น7คนนั้นครับก็ตกลงมาจากดาดฟ้าตายในทันทีเลยก็ว่าได้นางเอกที่เห็นแบบนั้นก็เลยตกใจจนพูดไม่ออกและได้บอกให้พ่อของเธอนั้นโหลดวิดีโอรายการที่ฉายในโรงพยาบาลในตอนที่เจอญาติคนไข้ในวันนั้นเพื่อเอามาเช็คดูให้หน่อยสิแล้วเธอครับก็รีบขับรถออกไปในทันทีคือนางเอกครับจำได้ในทันทีว่าคนที่ใส่สร้อยไม้กางเขนนั่นคือผอ.จูฮีครับเมียของนายกชเวเธอจึงรีบเดินทางไปคุยกับผอ.สิครับพร้อมกับบอกว่ามีญาติคนไข้ชั้น7คนนั้นถูกฆาตกรรมที่โรงพยาบาลและผู้หญิงคนนั้นได้บอกก่อนตายว่าข้อมูลงานวิจัยของหมอซอครับอยู่ในสร้อยไม้กางเขนที่ว่านั้นซึ่งเมื่อผอ.ได้ยินแบบนั้นเนี่ยจึงหยิบสร้อยเส้นนั้นให้กับนางเอกในทันทีครับพร้อมกับบอกว่ามันเป็นเพียงแค่สร้อยธรรมดาธรรมดามันเป็นเพียงมรดกที่ตกทอดก็เพียงเท่านั้นนางเอกก็เลยขอโทษผอ.จูฮีชุดใหญ่และโดนเธอต่อว่าอย่างหนักครับที่สงสัยคนอื่นมั่วซั่วไปแบบนี้ทว่าในห้องน้ำนั้นสิครับกลับไม่ได้มีเพียงแค่นางเอกกับผอ.เพียงแค่2คนแต่ยังมีหญิงปริศนาอีกคนหนึ่งครับที่แอบได้ยินเรื่องราวทั้งหมดตัดภาพกลับมาที่พระเอกของเรากันต่อครับเขาในตอนนี้ได้ส่งจดหมายให้ Big Mouth ตัวจริงไปว่าต้องยกเลิกการประกันตัวให้ได้และเขาก็ได้คำตอบจาก Big Mouth ตัวจริงครับเป็นไพ่อัศวินรถม้าที่กลับหัวอยู่ ซึ่งมันก็มีความหมายว่าให้พระเอกครับจัดการด้วยตัวเอง นี่ก็เลยเป็นไปได้ไหมครับว่า Big Mouth ตัวจริง อาจจะรู้ถึงเจตนาที่แท้จริงของพระเอก ที่ต้องการจะจับตัวเขาแล้วก็เป็นได้ หรือถ้าคิดอีกอย่างหนึ่งเลยก็คือ Big Mouth ครับอาจจะกำลังทดสอบความสามารถของพระเอกอยู่หรือเปล่า ที่เขานั้นจะต้องจัดการทุกอย่างให้ได้ เพื่อจะได้เข้าใกล้ Big Mouth ไปอีกขั้นหนึ่งครับ ซึ่งพระเอกก็ได้สั่งให้ลูกน้องเอาตัวหมอฮันมาเจอกับเขาเป็นการส่วนตัว และขู่ว่าจะเผาเขาให้ตายครับ ถ้ารู้ว่าหมอฮันจะทรยศเขา เรียกได้ว่าในช็อตนี้ครับ พระเอกของเราทำตัวเป็นมาเฟียอย่างสมบูรณ์แบบ เล่นตบตาเป็น Big Mouth ตัวจริงได้อย่างแนบเนียนจนตัวหมอฮันนั้นกลัวหัวหด ไม่กล้าจะทำอะไรอีกต่อไปนางเอกได้ขอโทษนายกชเวครับเรื่องสร้อยไม้กางเขนเส้นนั้น ที่แท้จริงแล้วนั้น มันเป็นเพียงแค่มรดกที่ตกทอดกัน ของนายกครับที่ได้ให้ภรรยาเอาไว้ก็แค่นั้น ซึ่งนางเอกก็ได้บอกความจริงกับนายกชเวไปว่า เธอนั้นเชื่อใจพระเอกครับ และในตอนนี้เขาพยายามจะทำทุกวิถีทาง เพื่อต้องการจะออกจากคุกนั้นให้ได้ และเธอก็สัญญาว่าจะช่วยพระเอกครับให้ถึงที่สุด นายกชเวที่ได้ยินแบบนั้นก็เลยเคารพในการตัดสินใจของนางเอก จึงสัญญากับเธอไปว่าจะร่วมมือกับนางเอกครับในการตามหางานวิจัยนั้นเหมือนกัน และจะจบเรื่องนี้ให้ได้เลย ในขณะที่ทางฝั่งของพ่อนางเอกครับได้เปิดย้อนดูเทปรายการที่เข้าฉายในโรงพยาบาลนั้นอีกครั้ง แล้วก็ได้พบว่าสร้อยคอไม้กางเขนนั่นภรรยาของหมอฮันครับก็ใส่มันไว้เหมือนกัน ซึ่งการออกแบบก็ตรงตามที่ญาติคนไข้นั้นบอกด้วยเช่นกัน ซึ่งงานวิจัยหมอซอครับต้องอยู่ในสร้อยคอเธอเป็นแน่ภาพที่ตัดมาที่จางฮเยจินครับภรรยาของหมอฮัน คือตัวหนังได้เฉลยว่าเธอเป็นอีกคนหนึ่งครับที่อยู่ในห้องน้ำที่นางเอกมาคุยกับผอจูฮีในตอนนั้นเช่นกัน ซึ่งทำให้เธอเพิ่งรู้ความจริงของสร้อยเส้นนี้เป็นครั้งแรก ก่อนที่ภาพเหตุการณ์จะตัดย้อนกลับไปในอดีตที่จางฮเยจินครับเคยถูกหมอฮันทำร้ายอย่างหนัก และบังเอิญมาเจอเข้ากับหมอซอเข้า คือหมอซอครับให้การช่วยเหลือเธอนั้นเป็นอย่างดี โดยการทำแผลดูแลประคบประหงมเป็นอย่างดีครับ จนทำให้ทั้งสองคนนี้มีความสัมพันธ์ลับๆกันขึ้นมา และเขาได้มอบสร้อยเส้นนี้ให้กับเธอนั่นเอง มันก็เลยทำให้จางฮเยจินถึงกับร้องไห้ออกมาอย่างหนัก ตัดภาพกลับมาที่แก๊ง VIP ในวันนี้ครับ พวกเขาแต่ละคนได้รับการประกันตัวเป็นที่เรียบร้อยละ ซึ่งหมอฮันนั้นก็มีสีหน้าไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ ก่อนที่นักโทษ VIP แต่ละคนจะออกไปเนี่ย ก็ได้มาเจอเข้ากับพระเอกที่มารออยู่ก่อนแล้ว และพวกเขาก็พูดแบบไม่สะทกสะท้านไปว่า ได้ข่าวว่าหมอฮันเนี่ยจะสารภาพเพียงแค่คนเดียวนี่นะ คือพวกมันเนี่ยรู้เรื่องทั้งหมดอยู่ก่อนแล้วครับ และพรรคพวกของลุงประธานทั้งหมดก็เป็นพวกของ VIP และจัดการหักหลังพระเอกไปเป็นที่เรียบร้อย แทนจะบอกให้หมอฮันนั้นถูกขังเดี่ยวครับ จนกว่าที่การพิจารณาคดีจะสิ้นสุดลงอีกด้วย แต่พอพวกมันได้ออกไปแล้วเนี่ย พระเอกของเราก็หัวเราะออกมาอย่างหนัก ราวกับว่าสะใจอะไรบางอย่าง พร้อมกับบอกทิ้งท้ายพวกมันไปว่า พวกแกนั้นโดนต้มละ ไอ้พวกหน้าโง่เอ้ย ว่าแต่พระเอกของเราเนี่ยจะพูดแบบนั้นไปเพื่ออะไรทำไมต้องสะใจในตัวพวก VIP พวกนั้นด้วยล่ะ หรือว่านี่คือแผนการของเขาตั้งแต่แรก ว่าแต่แผนการนี้ครับ พระเอกจะทำมันไปทำไมกัน ถ้าเราอยากรู้คำตอบครับ ก็คงจะต้องไปติดตามชมกันต่อใน Big Mouth EP ต่อไป EP ที่ 7 และ EP ที่ 8 ครับ เพราะว่าเรื่องราวทั้งหมดใน EP นี้ก็ตัดจบลงแต่เพียงเท่านี้ ทีนี้ครับมาเข้าสู่ช่วงพูดคุยหลังดูกันบ้าง หลังจากเรื่องราวใน EP นี้ได้จบลงไป แน่นอนครับว่าตัวหนังเรื่องนี้มันปั่นหัวคนดูอย่างเราจนเปื่อยเลยจริงๆ คาดเดาอะไรไม่ได้เลยแม้แต่น้อย ทุกอย่างที่เราคิดไว้ตั้งแต่แรกครับ มันก็พลิกโผไปอีกแบบหนึ่งทุกที บอกได้เลยว่าการดำเนินเรื่องแบบนี้เป็นอะไรที่โคตรสนุก และลุ้นไปกับเรื่องราวทุกๆ ตอนเลยครับ เป็นอะไรที่แอดมินชอบเป็นอย่างมาก โดยประเด็นที่สำคัญใน EP นี้เลยก็คือ ชู้ของหมอซอครับที่ล่วงลับไปแล้ว ไม่ใช่จูฮีอย่างที่เราคิดเลยสักนิด แต่กลับเป็นจางฮเยจินครับเมียหมอฮันซะแบบนั้นไป หักมุมกันแบบสุดๆครับ และก็กลายเป็นว่าพระเอกของเรานั้น ได้ถูกตัดจากการเป็นผู้ต้องสงสัยในการเป็น Big Mouth ออกไปอย่างเป็นทางการแล้วล่ะครับ เพราะว่าทั้งหมดที่เขาทำไปก็เพื่อเอาชีวิตรอด และก็รักเมียสักขนาดนั้นแถมยังมีการติดต่อกับ Big Mouth ตัวจริงครับด้วยการส่งไพ่ส่งข้อความหากันตลอดเวลา ถ้าพระเอกคือ Big Mouth ตัวจริงเนี่ย จะบอกว่าเขาส่งไพ่ให้กับตัวเองมันก็แปลกๆยังไงบอกไม่ถูกใช่ไหมเลยครับ แต่ก็ใช่ว่ามันจะเป็นไปไม่ได้เลยซะทีเดียว เขาอาจจะเป็นโรคหลายบุคลิกที่ไม่รู้ตัวเองอะไรแบบนั้นหรือเปล่า ซึ่งยังไงก็ต้องเอา choice ของพระเอกเป็น Big Mouth ไว้ข้อท้ายๆอยู่แล้วแถมยังมีปมสับขาหลอกในท้ายเรื่องอีกต่างหากครับ ที่หักมุมแล้วหักมุมเล่าทำเอาคนดูอย่างเราต้องค้างคาไปอีกอาทิตย์เลย และบอกเลยว่าหนังเรื่องนี้โคตรจะหักมุม โคตรจะมันครับ และจับทางไม่ได้เลยแม้แต่นิดเดียว ใครที่หลงเข้ามาดูแล้ว รับรองได้ว่าไม่สามารถกลับออกไปได้อย่างแน่นอน ต้องดูเรื่องนี้ไปจนจบแล้วครับ ที่ถ้าใครรอฟังสรุปเนื้อเรื่องจากทางช่องของเราเนี่ยอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งให้กับพวกเราไว้ด้วยนะครับ เมื่อไหร่ก็ตามที่ Big Mouth EP ต่อไปมาลง เพื่อนๆจะได้รับชมก่อนใครเป็นคนแรกเลย และสำหรับใครที่ชื่นชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์กับแอดมินและก็ทีมงานคนละ1ไลค์มันจะเป็นกำลังใจให้กับพวกเราในการทำคลิปต่อๆไปมากๆเลย ยังไงก็ฝากกันด้วยล่ะ และสุดท้ายจริงๆครับสำหรับใครที่เบื่อหน่ายกับการฟังโฆษณา YouTube ที่เด้งขึ้นมากวนใจตลอดทั้งคลิปเลย ไม่ว่าจะเป็นการฟังเพลงหรือว่าการสปอยหนังก็ตาม อย่าลืม YouTube Premium ของแอดมินนะครับ ราคาเพียงแค่ 69 บาทต่อเดือนเท่านั้นเอง รับรองได้ว่าหลังจากสมัครแล้ว มันจะเปลี่ยนวิถีชีวิตการดู YouTube ของเพื่อนๆไปตลอดกาลเลยครับ การที่ดู YouTube แล้วไม่มีโฆษณามากวนใจเนี่ยบอกได้เลยว่าเป็นอะไรที่โคตรฟินจริงๆ เพื่อนๆต้องลองมาสัมผัสมันด้วยตัวเองนะครับ ซึ่งใครที่สนใจสมัครครับสามารถคลิกลิงก์ใต้คอมเมนต์หรือว่าแอดไลน์มาที่ Line แอดมุมบนหน้าจอครับ @morble ซึ่งแอดมินช่องนี้เป็นเจ้าของเองรับประกันความปลอดภัย ยังไงก็อย่าลืมมาเป็นส่วนหนึ่งกับพวกเรากันด้วยล่ะสำหรับวันนี้ครับก็หมดเวลาลงแล้วกระผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนกราบสวัสดีครับ